คนที่คุณนึกถึงถามถึงเขา เรามาดูสิ่งที่เขาคิดกับคุณตอนนี้ คิดอะไรกับคุณ คิดกับคุณตอนนี้ เขารักคุณนะ พระกฤษณะ รักแต่เขานิ่ง รักที่เพาะบ่มเป็นต้นกล้า รอการเจริญเติบโต แล้วเขาว่าคุณอะ เหมือน น่ารัก ช่างพูดช่างเจรจา อยู่ไกลแล้วมีความสุข ความ แล้วเขาคิดอย่างไรอ่ะ เขาไม่รู้จะทำอย่างไรกับคุณอ่ะ อึดอัด ไม่รู้จะไปทางซ้ายทางขวา และไม่รู้จะบอกคุณอย่างไร เขารักคุณ หาทางออกไม่ได้ คิดอย่างไรกับคุณ พระแม่อุมา เขาว่าคุณดูหล่อดูสวยดูมีเสน่ห์ เป็นคนที่มีเสน่ห์ แต่เขาคิดว่าคุณอ่ะ เหมือน คุณคิดอย่างไรกับเขา เขาก็อยากรู้ว่าคุณอ่ะ คิดอย่างไรกับเขา เขาคิดกับคุณตอนนี้เขา